สวัสดีครับ พระสมเด็จที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนจิ๋วนะครับ เป็นพระที่หาชมได้ยากไม่ค่อยเห็นทั่วไปนะครับ รูปทรงขององค์พระ จะเหมือนกับพระสมเด็จไม่ตัดปีกนะครับ หรือบางท่านก็เรียกว่าสมเด็จ เนื้อเกิน สมเด็จ พิมพ์ขนมเปี๊ยะ สมเด็จพิมพ์ขอบกระด้งก็แล้วแต่บางท่าน จะเรียกยังไงนะครับ ไม่ผิดนะครับ ส่วนมากจะเห็นรูปทรงสี่เหลี่ยมครับ สมเด็จพิมพ์คะแนน แต่องค์นี้จะ เหมือนกับสมเด็จไม่ตัดปีกนะครับ ดูที่ขอบข้างขององค์พระนะครับ จะมีรอยปี บ่งบอกถึงอายุ บ่งบอกถึงความเก่านะครับ เส้นซุ้มเรือนแก้วก็จะหนาใหญ่นะครับ ด้านบนของเส้นซุ้มก็จะมีการม้วนหดตัวนะครับ เห็นไหมครับ ด้วยการเวลาที่ยาวนานทำให้พระองค์นี้มีการเดือด เนื้อพระจะ เกิดการงอกขึ้นมา ตามซอกต่างๆ เนื้อพระจะออกไปทาง หนึบแกร่ง เนื้อจะเหี่ยวแห้ง สวยงามมากครับพระองค์นี้ เป็นองค์ที่เล็กมากครับ ให้สังเกตดูที่ นิ้วมือของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบกับ เหรียญบาทให้ดูนะครับ นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหลังขององค์พระ จะมีการเหี่ยวแห้ง จะมีคราบลานะครับ สีดำๆ แล้วก็จะมีคราบของน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับ สีน้ำตาล ปะปนกันเห็นไหมครับ จะมีการหดเหี่ยวยุบย่น แล้วก็จะมี แคลไซต์คาร์บอเนตนะครับ ขึ้นมาปกคลุมเป็นชั้นๆนะครับ นี่คือความเก่า ใครดูไม่เก่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ เนื้อพระเป็นเนื้อสบู่เลือดนะครับ เดี๋ยวผมจะนำพระองค์นี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ มาชมครับ จะเห็นได้ว่าพระองค์นี้มีการ หดเหี่ยวแล้วก็แห้งนะครับ ไปตามกาลเวลา ที่เห็นสีดำๆเห็นไหมครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าน่าจะเป็นคราบลักนะครับ พระองค์นี้น่าจะมีการ ลงรักเอาไว้นะครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูง ถึงได้เห็นนะครับ ถ้าเป็นกล้องมือถือหรือว่ากล้อง 10x ก็ไม่อาจจะเห็นได้นะครับ จะมีคราบน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับไหลซึมออกมาตามซอกต่างๆ ดูเหมือนเปียกนะครับแต่ แห้งนะครับ ดูการแตกครับดูธรรมชาติ ดูธรรมชาติขององค์พระนะครับ นี่คือกาลเวลา ธรรมชาติเท่านั้นนะครับที่จะทำได้ ถ้าเป็นสมเด็จไม่ตัดปีกทั่วไปก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไซส์ของการแตกต่างไหมครับ สวยน่ารักมากครับพระองค์นี้ ส่วนตัวแล้วผมว่าพระองค์นี้ เป็นพระ ที่วัดระฆังได้สร้างนะครับ ผมเชื่อว่าพระองค์นี้ทัน สมเด็จแน่นอนครับ มีสององค์ สวยงามมากเดี๋ยวผมจะให้ชมอีกองค์นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ ดูธรรมชาติมากๆครับ เนื้อหาก็ไม่แตกต่างกันนะครับ เป็นเนื้อสบู่เลือดว่านสบู่เลือดนะครับ จะเห็นก้อนมวลสารต่างๆ อยู่ที่ร่องรอยของการแตกเห็นไหมครับ ร่องรอยของการปริ ดูความแห้งนะครับ ดูความแห้งขององค์พระ สวยงามเป็นธรรมชาติจริงๆครับ พระองค์นี้ สององค์นี้ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าเป็น รอยนิ้วมือนะครับ เป็นรอยนิ้วมือเวลา ถอดพิมพ์หรือว่ากด ตอนที่ทำใหม่ๆนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ